ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister Phoops Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง Start up ของผมว่าทำอะไรไป แล้วทำไมผมถึง delay Start up ออกไปก่อน ก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องว่า Start up ของผมคืออะไร แล้วผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็คือ Start up ของผมชื่อว่า cerebrox dot com Pain point เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเด็กที่อยากจะเข้ามหาลัยเนี่ยครับมันหา internship กันลำบาก มหาลัยที่อังกฤษเนี่ยเขาต้องการแบบ internship ไปยัดใส่ใน ซี วี จะได้ดูดีอะไรอย่างนี้ ความจริงแล้วเนี่ยที่เมืองไทยอ่ะมันอยู่ที่ว่าใครมีเส้นใหญ่ ถ้าเกิดว่าเราเส้นใหญ่เราก็ไปเส้นหา internship ดีๆใส่ ซี วี แล้วเขาก็จะดูดีขึ้น มหาลัยดีๆก็จะรับเรามากขึ้น ประมาณนั้น แต่หลายคนเนี่ยมันไม่มีเส้น พอมันไม่มีเส้นปุ๊บ ถึงมันจะเก่งแค่ไหน มันก็จะไม่มี internship ดีๆ ที่เมืองไทยอะเขาไม่ให้โอกาสเด็กมัธยมไปทำ internship ไงอ่ะก็ต้องใช้เส้นเข้าไป แต่ที่เมืองนอกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เออเพราะฉะนั้น basically สิ่งที่ผมทำก็คือ ผมจะเป็นคนกลางทำให้เด็กไปทำ internship กับบริษัทใหญ่ๆได้ทำยังไงนะครับทำยังไงก็คือมีติวเตอร์นี่แหละ เป็นติวเตอร์นี่แหละไป train เด็กพวก hard skill พวกแบบ coding พวก Excel อะไรพวกนี้ แล้วก็เอาให้เด็กเนี่ยไปทำงานกับบริษัทใหญ่ๆ โดยที่บริษัทใหญ่ๆไม่ต้องจ่ายตังค์เด็กเลยนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์เด็กเลย เด็กจ่ายตังค์ผม ให้ผม train เขาเพื่อไปทำงานกับบริษัท บริษัทไม่ต้องจ่ายอะไรเลย บริษัทได้งานฟรี เด็กได้ ซี วี ผมได้ตังค์เป็นไง win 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 มาล่ะ business idea นี้โคตรดี ผมคิดมานานมาก ถ้าใครคิดว่าดีก็คอมเมนต์ชมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าไม่ดีก็คอมเมนต์ด่ามาได้นะครับ หรือแนะนำก็ได้ อันนี้คือไอเดียของผม initial idea แล้วผมก็จะเริ่มเริ่มทำเดี๋ยวผมเดินกลับแล้วกัน ตรงนี้มันร้อน อ่ะ ในการเริ่มทำนะครับ Start up ที่ผมเริ่มทำไปก็คือผมมาที่เคมบริดจ์เนี่ยดึงติวเตอร์มา ดึงบริษัทมาแล้วดึงเด็กเข้ามา แล้วเก็บค่าคอมว่างั้นเถอะ ผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Lean Startup นะครับ มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับ Start up ว่าต้องเริ่ม Start up ยังไงให้แบบขาดทุนน้อยที่สุด แล้วก็ลงทุนน้อยที่สุดเพื่อที่จะได้ผลกำไรมากที่สุด สิ่งที่ทำก็คือไป network ครับ ไป networking เยอะมาก ถ้าใครติดตามอินสตาแกรมผมเนี่ยจะเห็นว่าผมไป networking กับบริษัทนู้นบริษัทนี้เยอะแยะเต็มไปหมดไปคุยกับ Start up ไปคุยกับบริษัทใหญ่ๆพอไปถึงเนี่ยก็ไปขายของครับ บอกว่าเรามีเด็กก็คือโม้ไปเลยว่าเรามีเด็กแล้ว เรามีครูแล้ว แล้วก็อยากจะ support เขาช่วงนี้เป็น regression พอดีใช่ไหมมันมีข่าวเรื่อง regression ออกมาเราผมก็เลยบอกว่าเนี่ยมันฟรีเลยนะ work labor เด็กๆ พวกเนี้ยฟรีเลยแล้วเรา train ให้พวกมึงด้วย เราก็ถามเขาว่าเอาไหมณตอนที่ผมไปคุยเนี่ยผมยังไม่มีเด็กกับไม่มีครูสักคนเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเริ่มที่บริษัทใช่ไหมถ้าบริษัทไม่เอาทุกอย่างมันก็ไม่เดินอ่ะผมก็เลยไป networking ครับที่อังกฤษที่ Judge Business School นี่แหละแล้วก็ไปทำงานกับ Start up หลายอันไป career fair ไป career fair ของทั้งคนไทยอะไรไปมาไปบริษัทไทยด้วยเดินเดินขายของเขาอ่ะจะบอกว่าคนที่ follow up จริงๆอ่ะมันมีแต่พวก Start up นะครับบริษัทใหญ่ๆเขาให้ offer มาที่สเกลใหญ่เกินไปที่ผมไม่สามารถรับไหวเพราะว่างานของเขาอ่ะเป็นงานพวกแบบ back end อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาให้เรามาทำซึ่งเด็กอ่ะไม่สามารถ train แล้วทำได้อะมันไม่ sensible ที่จะทำอะครับปัญหาอีกอันหนึ่งครับบริษัท Start up ที่ผมไปคุยเนี่ยประมาณในหัวของผมนะก็คือแบบถ้าคุย สิบ อันอ่ะมี แปด อันที่ไม่มี Product เลย ที่เขามา networking อ่ะก็คือมาขายของเหมือนผมนี่แหละเพราะฉะนั้นเวลาไป network อ่ะเราต้องดูดีๆว่าคนที่มา network กับเราอ่ะเขา เขาใช้ได้หรือเปล่า เขาโกหกตอตอแหลหรือเปล่า หรือว่าเขามีมี company จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าความจริง Start up เนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เหมือนในในหนังที่แบบว่าเชี่ยกูมี passion ทำนู่นทำนี่ แต่ความจริงมันก็คือคนที่อยากรวยแล้วไม่อยากทำงาน ส่วนหนึ่งนะครับ คนเอาคนมี passion อาจจะมีแหละ แต่ไอคนที่อยากรวยแล้วไม่อยากทำงาน ก็เลยมาเปิด Start up ให้ตัวเองดูดีเนี่ย มันก็เยอะนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรเยอะเยอะเหี้ยๆถ้าเกิดอยากทำ Start up เราไม่ควรจะเริ่มจากการเป็น network นะครับ เราควรจะ develop product ของเราให้มันดีก่อนสำหรับคนทุกคนที่อยากทำ Start up จริงๆนะ ไม่ได้แค่แบบอยากจะมาทำ Start up เพราะว่าเท่ครับ ก็คือสิ่งสำคัญมันไม่ใช่การ networking สิ่งสำคัญมันคือการ develop product ของเราให้มัน work จริง ๆ สามารถแก้ปัญหาที่มันมีอยู่ได้จริง ๆ นะครับ ก็คือผมจะ delay ไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเอาจะทำไอเดียนี้ต่อไปในอนาคตนะครับ อาจจะต้องมีทักษะมี skill มากกว่านี้หน่อยถึงจะทำได้ ตอนนี้ก็พยายามจะ develop หลังบ้านของไอเดียนี้อยู่ ฟังอีกทีนะครับ networking มันไม่สำคัญเท่ากับ product ที่เราจะ develop อันนี้คือข้อคิดที่ผมได้จากการทำ Start up มาที่ผมเอามาแชร์กับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ Mister Phoops ไปแล้ว เจอกัน see you.